สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว Facebook นะคะ วันนี้เหวินเหวินหอมมะลิมาทำอะไรเหวินหอมมะลิวันนี้นะคะ คือว่าอยากจะมาหนึ่งเลยคือแนะนำเพจใหม่ของเหวินเองนะคะ ชื่อว่า Beauty Skin Inside Out by เหวินนี่นะคะ เขียนไว้อยู่ข้างล่างนี้อยากให้ทุกคนลองไปชมกันนะคะ ในในเพจนี้มีอะไรในเพจนี้เนี่ยก็จะมี วิธีการดูแลผิวพรรณจากภายในให้ออกมาสู่ภายนอกนะคะ ว่าถ้ามีก็มีการศึกษา มาด้วยตัวเองทดลองกับตัวเองมาพอสมควร เพราะอย่างตัวอุ่นเองเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นคนที่ผิวพรรณดี อย่างเมื่อก่อนนี้ก็ไปหาคุณหมอไปรักษาสิวไปรักษาหน้าอะไรเงี้ยอยู่เมืองไทยเนาะใครๆก็หลายๆคนน่าจะทำกันอะคิดว่า ก็ผิวดีสุขภาพดีแต่แบบ พอ เอ่อมาอยู่ที่อเมริกาใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่า ผิวมันแย่นะ เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ได้ไปหาหมอแล้วไงหยุดยาอะไรเงี้ยมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก ก็เป็นเป็นหายหายอยู่พักใหญ่ๆ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ปล่อยมันเป็นเป็นหายหายจนพอกระทั่งมีน้อง ตอนท้องก็โอเค ไม่เป็นสิวหน้าใสนะคะ แล้วก็พอหลังคลอดนี่คือแย่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสุขภาพผม สุขภาพผิว สุขภาพของเล็บ สุขภาพภายในทุกอย่างคือมันมันแย่ไปหมดนะคะ เพราะว่าเพราะว่าอะไรก็คิดคงคิดว่าเป็นเพราะว่าฮอร์โมนในร่างกายมันมีการปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วใช่ไหมคะ มีน้องตอนท้องอะไรเงี้ย พอคลอดลูกหมดแล้วแล้วไหนจะให้นมน้องอีก อะไรอีกก็แบบว่า แย่มากจนถึงแย่ที่สุด คือก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ก็เริ่มดูแลตัวเอง จากภายในเข้ามาสู่ภายนอกอย่างเมื่อก่อนผมเป็นคนท้องผูกมาก ถ้าถามคุณแม่คุณแม่จะรู้เลยคือท้องผูกมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เกิดแบบมีปัญหาเรื่องนี้มาตลอด แต่ตอนนี้คือไม่มีแล้ว เอ่อ แล้วก็ผิวพรรณดีขึ้น นะคะ ก็มี ตัวช่วยหลายๆอย่าง อย่างวันนี้นี่คือ เอ่อ จริงๆอะวิดีโอตัวแรกอยากทำ เอ่อเกี่ยวกับ ผิวพรรณก่อน คือหมายถึงว่า ผิวข้างในเป็นยังไง แต่ว่าอันนั้นน่ะเดี๋ยวไว้จะไปเขียนรายละเอียดบน โน้ตอีกทีบนเพจนะคะ แต่วันนี้นี่มีเพื่อนเพื่อนหลายคน request มาให้รีวิวไวตามินที่ผลทาน คืออันนี้ไม่ได้แนะนำว่าให้ทุกคนควรจะทานนะคะ แต่หมายถึงว่า ใช้วิจารณญาณเนาะ คือ วิตามินน่ะที่เราทานเนี่ยมันก็ได้มาจากอาหารนั่นแหละนะ คือร่างกายมนุษย์ของเราทุกคนเนี่ยต้องการวิตามินใช่ไหมคะ แต่ว่าร่างกายเราไม่สามารถที่จะผลิตมันขึ้นมาเองได้ ทำยังไงก็คือการ ทานจากอาหาร ทานจากอาหารแต่แบบ เราทุกคนอาจจะไม่ใช่ทุกคนเนาะ แต่ตัววันเองเนี่ย ไม่สามารถที่จะแบบทานอาหารได้ครบทุกอย่างได้ไวตามินครบทุกวันในทุกๆวันเนี่ยต้องต้องมีตัวช่วยมีตัวเสริม ก็ทานไวตามินนะคะ เริ่มทานมาได้นานแล้วนะคะสำหรับตัวเองทานมาได้นานแล้ว ตัว วันนี้ที่จะมาแนะนำนี่คือ Skin Beauty and Wellness Pack นะคะ ตัวนี้นี่หวนใช้มานานแล้วแหละ ได้สักหลายเดือนแล้วเออแล้วก็แนะนำให้เพื่อนทานวันนี้เมื่อกี้ ยู พี เอส เพิ่งมาส่ง กล่องเบ้อเลยนะคะ อันนี้ มาอันนี้คือซื้อให้คุณเพื่อนนะคะ คุณเพื่อนทั้งหลายสั่งมา อันนี้ตัวเหวินไม่ได้ ไม่ได้ขายนะคะ แต่คือถ้าใครอยากได้อะไรเงี้ย ก็จะมีจะสั่งซื้อให้ได้หรืออะไรได้นะคะ เพราะว่าก็ซื้อมาได้ถูก กล่องนี้เนี่ยมันกล่องใหญ่มากนะคะ ได้หกสิบวัน หกสิบวันก็ประมาณสองเดือนเนาะ เอาล่ะ ไวตามินตัวนี้มันมีอะไรดี มันมีอะไรดีคะ เป็นของ Nature Made นะคะ รูปลักษณ์ของภายนอกเป็นประมาณนี้นะคะ เปิดออกมามันก็จะมา อันนี้เป็นของเหวินเองนะคะ ที่เหวินทานอยู่ เอ่อ ตัวนี้นี่ มันก็จะมีแพ็กเกจนี้สะดวกพกพาง่ายอย่างเวลาคุณต้องรีบไปทำงานตอนเช้า พกติดกระเป๋าไปด้วย เอาวางไว้โต๊ะหน้ากระจกติดกระเป๋าไปด้วย ไม่ใช่ผู้หญิงทานได้อย่างเดียวนะคะ ผู้ชายก็ทานได้นะคะ เพราะว่า ตัวนี้มันสำคัญยังไงอ่าเดี๋ยวจะอธิบาย เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่ามันดีอย่างไร คืออย่างที่บอกใช่ไหมคะวันมีปัญหามากหลังจากที่คลอดลูกคือผมร่วงผิวแย่ เป็นสิวมีริ้วรอย แล้วก็ เล็บเปราะบาง ผิวแห้งกร้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ซึ่งตัวนี้ช่วยวันได้มากๆเลย วันนี้ก็มาหน้าไม่ได้ทำอะไรนะคะ หน้าก็จะเป็นประมาณนี้ คือก็ไม่ได้ดีมากเนาะ ถ้ามาส่องใกล้ๆก็จะเห็นว่ามี ลูกขุมขนกว้างอะไรเงี้ย ก็พยายามกำลังรักษา ก็คืออยากให้เพื่อนๆเดินทางไปกับเหวินไปด้วยกัน รักษา ทำสวยไปด้วยกันนั่นเองค่ะ ก็ ในวิตามินตัวนี้มีอยู่ห้าเม็ดใช่ไหมคะ ห้าเม็ดนี้ทำอะไรมั่ง ห้าเม็ดนี้คือตัวแรกเลยมันขอแนะนำนี่นะคะ สีเขียวเม็ดเล็กๆนี้นะคะ เป็น Green Tea and Alpha Lipoic Acid นะคะ Green Tea เนี่ย หลังที่หลายๆคนรู้เลยคือ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระใช่ไหมคะ คนไทยชอบทานช่วยลดไขมันในคอเลสเตอรอลเวลาลดความอ้วนอยากทานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่า ก็แล้วก็มันก็มีสารต้านอนุมูลอิสระ นะคะ ที่ อนุมูลอิสระก็คือ ต้นเหตุที่ทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยนั่นเองนะ ไม่ว่าจะด้วย การทานอาหารมลภาวะหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่เข้ามาทำลายเซลล์ผิวของเราเนี่ยนะคะ ตัว green tea นี้ก็จะช่วยได้นะคะ แล้ว alpha lipoic acid นี่ก็เป็น สารต้านอนุมูลอิสระอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่ไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ของสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆนะคะ เป็นโคเอนไซม์ในการเผาผลาญน้ำตาลนะคะ แล้วก็ ช่วยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดน้อยลงนะคะ ตัวที่สอง ก็คือหลักๆเลยนี่ตัวนี้เนี่ยก็คือช่วยในการลดริ้วรอยนะคะ ไปต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเรา ตัวที่สองนะคะ อยากจะแนะนำตัวนี้สีม่วงเล็กๆนี้นะคะ เป็นไบโอตินนะคะ ไบโอตินนั้นทำอะไร ไบโอตินนี่คือจะเป็นส่วนสำคัญสำหรับผมเล็บและก็ผิวหนังของเรานะคะ เอ่อ เพื่อทำให้ผมเล็บและผิวหนังมีสุขภาพดีและแข็งแรง อย่างคนที่ผมแตกปลาย ผมเปราะบาง หรือว่าเล็บเปราะอะไรเงี้ย อาจจะเป็นเพราะมีปัญหา ว่าขาดไบโอติน อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะขาดไบโอตินนะคะ อาจจะเป็นปัญหาอื่น แต่หมายถึงว่า ในกรณีอย่างเหวินเนี่ย อย่างเล็บเงี้ย เล็บตอนคลอดลูกใช่ไหมคะ อันนี้นี่หายแล้วนะคะ เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ นิ้วโป้งอาจจะเห็นอยู่เล็กน้อย เอ่อ อ่า นี่เป็นประมาณนี้ คือเล็บเหมือนเป็น เป็นหลุม เป็นคลื่นๆลงไป เพราะว่าขาดวิตามิน พอทานนี่ช่วยได้มาก แล้วนี่ดีขึ้นมากๆ จากที่แบบ มันยุบมากคือ จริงๆอ่ะ เคยถ่ายรูปไปแต่ว่า คอมพิวเตอร์เสีย เนื่องจากคุณลูกสาวขึ้นไปกระโดดฮาร์ดไดรฟ์มันแตกก็เลยแบบว่าไม่มีรูปเลย จะได้มาก หายไปหมดเยอะแยะเลยนะคะ อ่ะต่อไบโอตินนะคะ ช่วยเรื่องผมเล็บแล้วก็ผิวหนังทำให้แบบผิวหนังชุ่มชื้นขึ้น เล็บ ไม่ แข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วผมนี่แข็งแรงมาก อย่างเมื่อก่อน อย่างตอนที่หวนตัดผมสั้น หลายคนอาจจะเคยเห็นใช่ไหมคะ ในเพจหอมมะลิ ตัดผมสั้นเพราะอะไร เพราะผมร่วงมาก มากๆ ตอนแบบคลอดน้องใหม่ๆตัดผมสั้นเลย เพราะว่าร่วงจนไม่รู้จะร่วงไง แล้วแบบกุ้มใจมาก ก็เลย พอทานตัวนี้ก็คือยังร่วง แต่มันร่วงแบบคนปกติทั่วไปเขาร่วงกันใช่ไหม คือผม ผมคนเราก็ต้องร่วงอยู่ทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่แบบดีขึ้นมากอย่างเห็นได้ชัด ตอนนี้ก็แบบเริ่มเป็นเงางาม ดูดีขึ้นผมนะ อ่ะ ตัวที่ ตัวต่อไปตัวที่สี่นะคะ ตัวที่สี่ที่สีดำๆนี้ เป็นไลโคเพนค่ะ ไลโคเพน ไลโคเพนมีหน้าที่อะไร ไลโคเพนคืออะไร ก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะแวดล้อมที่มาทำลายผิว ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยนั่นเอง ตัวที่ ที่ห้า ตัวที่สี่สิ ตัวที่สี่ขอโทษที สีขาวเม็ดใหญ่ๆนี้ ตัวนี้นะคะ เป็นไวตามินซีค่ะ ซึ่งไวตามินซีนี้ ก็เป็นที่รู้จักของคนไทยอะเนาะ ก็เป็นสาร antioxidant แต่คนไทยอาจจะไม่รู้นะคะ ช่วยเรื่องลักกระปิดลักกระเปิดเลือด แล้วมาว่า มันยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ที่ support คอลลาเจนในผิวหนังของเรา ซึ่งตัวคอลลาเจนเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายในวิดีโออีกตัวหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้จะยาวเกินเนาะ คอลลาเจน เนี่ยก็ตัวนี้ก็จะไปช่วย support คอลลาเจนในร่างกายในผิวหนังของเรานะคะ ตัวสุดท้ายตัวที่ห้าตัวเม็ดนี้เป้งๆนี่เม็ดใหญ่สุด ตัวนี้เป็น Complete Multivitamin Complete Multivitamin ก็มี เขาจะมี supplement แปะอยู่ด้านหลังนี้นะคะ ก็มีวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E วิตามิน K ไทอามีน ไลโบฟลาวิน ไนอาซิน วิตามิน บี หก โฟลิกแอซิด วิตามิน บี สิบสอง คือมีครบถ้วนแล้วก็คือ อย่างถ้ากินตัวนี้เนี่ย ก็ไม่ต้องไปทานวิตามินรวมแล้ว อย่างเมื่อก่อนที่วันเขาจะมีทานแยกหลายตัวเหมือนกัน ของ จี เอ็น ซี เป็นพวกบำรุงเล็บผมและผิวหนัง อันนั้นก็โอเค ในระดับหนึ่งไม่ได้พอใจมาก เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้ทานอย่างต่อเนื่องด้วย แต่ตอนนี้คือเริ่มมาทานอย่างต่อเนื่อง คือแบบแพ็กเกจนี้มันสะดวก คือจะพกไปไหนเวลาออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย กลัวลืมใช่ไหมคะ แพ็คเข้ากระเป๋า ก็คือได้ครบแล้ว แล้วก็อ่าอันนี้เป็นวิดีโอตัวแรกสำหรับ supplement นะคะ เป็น Skin Beauty and Wellness นะคะ คือไม่ได้ขายนะ แต่ถ้าใครอยากได้ หลังไมค์มาได้ หรือคอมเมนต์มาอยากถามอะไรเงี้ย โอเค ถามได้ เดี๋ยวจะ จัดการหรือว่าอะไรให้ แต่ว่า อ่าตัวนี้คือสำหรับหมดแล้วดี ใช้ได้ผล ผมแข็งแรงขึ้น ผิวหน้าดีขึ้น ผิวหนังดีขึ้น เล็บเห็นได้ชัด แล้วก็เดี๋ยวนี้ผิวหนังก็ไม่แห้งแตกเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เมื่อก่อนนี้ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ทาครีมตอนเหมือนเป็นคนล้างมือเยอะมาก ล้างมือบ่อย เพราะว่ามีลูกต้องทำความสะอาดมือบ่อยเงี้ย เล็บก็จะแบบยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ ตอนนี้ก็ ดีขึ้นนะ ตัวนี้สำหรับตัวแรกแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะยาวเกินเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากเพจนะคะ Beauty Skin Inside Out by Winnie นะคะ เข้าไปชมกัน เดี๋ยวตัวที่สองที่ตามมานี้เป็น รีวิวคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนตัวนี้วิตามินเหมือนกัน ก็จะมีการอธิบายนิดๆหน่อยๆว่าคอลลาเจนคืออะไรเนาะตัวนี้ แล้วสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวแค่นี้ก่อนอย่าลืมไปแวะชมกันนะคะ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดออกมาอีกเยอะแยะ เกี่ยวกับการดูแลผิวหนัง การทำ เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่า skin cleansing จากธรรมชาติ เป็นโทนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ได้คิดสูตรขึ้นมาเองนะคะ แต่ว่าคือเอามาจากหนังสือ เอามาจากหนังสือหลายๆเล่ม อ่านมาแล้ว หลายๆเล่มเนี่ยนะคะ ก็อันนี้ดีก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเอามา แนะนำเพื่อนๆเอามาให้เพื่อนๆลองทำดูเอามาทำด้วยกัน แล้วก็มาสวยด้วยกันเนาะ ไงก็ฝากบอกต่อๆกันนะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมแล้วก็ชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพผิว ที่ดีทั้งภายในและภายนอกนะคะ